ครับสวัสดีครับทักทายกันยามมื้อเช้าคือเก่าครับมื้อนี้ของเสาร์วันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดครับแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งเห็ดขอนเด้อครับ มาป่าลางครับ รอเบิ่งเห็ดก่อครับ ก็ ไปลุ้นไปเบิ่งว่าครับมัน ยังมีออกบ่ครับเห็ดก่อครับ ครับไปกันครับ
ครับดอกแรกครับเห็ดก่อแดงครับดอกงามเลย อีกสองดอกครับที่กันดอกน้อยครับ ครับเห็ดก่อครับดอกงามครับ เห็ดบดเห็ดขอนก็บ่ได้ขึ้นไปหาน้ำเพิ่นครับ เก็บเห็ดก่อครับมัน ครับดอกน้อยครับ ครับอย่างงามเลยครับก่อครับ อีกดอกน้อยครับ ครับอีกดอกครับอย่างงามครับ ครับอีกดอกครับ จูมงามเลย ครับอีกกอยครับดอกงามครับ ดอกครับ ดอกนี้ยังงามเลยครับโอ้ยครับ ดอกแข็งงามครับ ครับอีกดอกครับนั่งโผล่ขึ้นไหมครับ ดอกงามครับเดือน ครับดอกน้อยครับ ปาดครับดอกนี้ครับโอ้ยมันซ่อนกันครับบาน ยังไงเลยครับนี่ โอ้ยยังงามเลยครับ ครับอีกดอกครับโอ้ยครับ โอ้ยเอาซ่อนด้วยครับดอกเห็ดครับเขาไปให้ขอนครับเห็ดก่อเพิ่น ได้คนมาหลายครับ ขึ้นไปให้ขอนกันหลายครับช่วงนี้ เก็บเห็ดก่อครับ ครับขาเพิ่น ครับอีกสองสามจูมงามนะครับติดกันครับนี่ นี่ครับ เก็บเลยครับ โอ้ยครับ ดอกงามเลยสีแดงงามเลย อีกดอก ข้างในครับ ดอกบานงามครับ พอแล้วครับ สองดอกเฮี้ยงกัน แล้วขึ้นไหมครับ ครับโอ้ย อย่างงามเลย ครับอีกดอกน้อยครับ ครับอยู่ทัดกันครับ โอ้ยดอกตูมงามเลยครับมันนี้ คนกับบ่ค่อยมาหาครับมันนี้เขาขึ้นไปหาเห็ดขอนกันเบิดครับ ครับอีกดอกครับ ครับกำลังสิพูเลยครับ นี่จูมงามครับมันนี่ ครับพออีกแล้วครับ อุ้ย งาม ครับประมาณแกงไงแล้วครับนี่ ครับดอกน้อยครับ พออีกครับอุ้ยครับ บริษัทเห็ดก่อครับมันนี่หาเงียบๆครับมันนี่ หมูบ่หลาย ครับอีกดอก ครับอีกดอกครับ ครับโผล่ขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับนี่ ดอกงามครับ ครับอีกดอกครับดอกน้อยครับ ดอกบานครับมันนี่ดอกงามเลยครับนี่ ลองปลูกไว้ อุ้ยครับ สุดยอดครับ อีกแล้วครับ สีแดงเลยครับ ดอกยางงามคือกัน ครับอีกครับอุ้ยครับ ดอกนี่ ครับ งามคือเก่าครับ ครับอีกสองดอกเคียงกันยางงามครับ ปาดครับ เห็ดก่อแล้วครับมันนี่ ครับอีกดอกครับหมดไงเลย โอ้ย ครับ ครับพออีกแล้วครับดอกบานครับ ครับจูมงามครับ ครับอีกดอกครับงามครับ ครับดอกน้อยครับ สองดอกเคียงกันข้างล่าง สามดอก ครับดอกน้อย อีกดอกครับอย่างนั้น ครับดอกน้อยครับ ครับดอกน้อยครับ ครับอีกดอกงามครับ ครับสุดยอดเลยครับดอก ครับสองดอกน้อยเฮี้ยงกันครับ ครับอีกดอกครับกำลังสิโผล่ขึ้นครับ ดอกงามขึ้นเก่าครับ ครับเห็ดแดงทั้งซ้ำครับ อีกดอกนึงครับ ครับอีกสองดอกงามครับ แดงทั้งซ้ำครับ ครับเห็ดก่อครับดอกงามครับ ครับดอกนี้ยางงามเลยครับอุ้ยครับ อ่อนซ้อนขนาดครับมัน ครับเต็มตาแล้วครับ ครับอีกดอกนึงครับ นั่นก็ครับดอกน้อยครับ อีกดอก ต้องโผล่ขึ้นไหมครับดอกงาม ครับอีกดอกครับอยู่ข้างทางครับงามครับ ครับดอกน้อยครับ ครับอีกดอกน้อยนึงครับ ครับพออีกครับอีกกอ ดอกงามครับ ดอกแข็งงามครับ หมาเห็ดก่อครับมัน เต็มตาครับ ครับเบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับ เต็มตาครับมีดอกงามครับ อีกดอกครับจางงามครับเห็ดก่อ ครับเห็ดก่ออีกครับ มาโผล่จากดินครับงามครับ ดอกแข็งงามครับมันนี้ ครับอีกดอกครับ หมาเห็ดก่อครับส่วนหมาเห็ดก่อครับมันนี่ ดอกงามครับ ครับอีกดอกครับ ครับอีกดอกงามครับเห็ดก่อครับ ครับผลงานของเสาร์มื้อนี้ครับได้เห็ดก่อครับ เต็มตาครับ มีดอกงามครับ ขอบคุณที่รับชมครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ